อ่ะได้ละ ได้แล้วนะครับ นี่เราได้มาแล้ว อุปกรณ์ในการทำ ปืน สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมา DIY เป็นปืนไฟแช็กแบบประหยัดนะครับ เราจะทำยังไงนั้นก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันดูเลย อ่ะโอเคมาเลยเรามาทำจากนี้ให้เป็นรูปทรงของเอ่อปืนครับแล้วก็เราจะทำเป็นรูปแบบที่เสียบใส่เข้าไปครับเอาไปเลยครับเราจะให้ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ ไว้สำหรับดัดก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะทำการดัด ค่อยๆดัดไปให้มันเป็น ปืนรูปทรงของปืนนะครับ ทำยังไงก็ลองชมดูเลยนะครับ อืม นี่นะครับ ก็เสร็จไปแล้ว สิ่งที่จะต้องให้สิ่งที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะต้องแน่นแล้วก็ ตรงนี้ไอตัวตรงนี้ ถ้าเราจะเจาะก็ได้นะครับ เจาะให้มันตรงนี้นะครับ เจาะนิดนึงก็ได้ เพื่อว่าเราจะได้เอาตัวนี้ล็อกกับ ตัวอย่างนี้ครับ จะใช้เป็นเหล็กแท่งเหล็กอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้มันก็เป็นรูปแบบหนึ่งครับ ข้อเอ่อสิ่งที่สำคัญที่บอกนะครับ ตรงนี้ครับ ล็อกมันต้องล็อกให้มันแน่น ถ้าเราทำใหญ่มันก็จะ ง่ายหน่อย บีบง่ายหน่อยครับ นะครับ นี่นะครับ มันก็ประหยัดไปได้สิบบาทนะครับ มันใช้ได้ มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับไอ้ปืนยิงแก๊สแบบเปลี่ยนได้ นี่นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับว่าจะทำได้
โอ้ย
ใช้รูปแบบยังไง ก็มันจะเป็นรูปแบบการดัดมากกว่าครับ อันนี้ดัด บางทีเราก็ไม่ได้ว่าดัดให้มันนะครับ
ไม่ต้องสเกล
นี่นะครับ ครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ